ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ ผิวดูเหนื่อยดูโทรมดูไม่สดใสฟังตรงนี้ก่อนค่ะ ทุกคนค่ะนี่คือครีมสเต็มเซลล์มนตราค่ะ เป็นครีมบำรุงผิวสูตรพิเศษค่ะ ที่รวมเอาพลังสเต็มเซลล์จากธรรมชาติถึง 2 ชนิดเข้าไว้ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Sweet นะคะ แล้วก็ดอกเอเดไวท์ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาผ่านเทคโนโลยีนะคะ Phytocell Tech ค่ะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ตัวนี้ยังช่วยฟื้นบำรุงผิวนะคะ ให้ผิวของคุณนะคะ รู้สึกว่าอิ่มน้ำชุ่มชื้น แล้วก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นด้วยค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะ ก็บางเบาซึมไวมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ใช้แค่นิดเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าเขาเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ คือจะบอกว่าเนื้อสัมผัสของเขาดีมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ทาแล้วรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวนะคะจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ เหมือนกับว่าผิวของคุณได้ค่ะ ได้พักผ่อนมาอย่างเต็มที่ค่ะ เหมาะมากๆกับคนที่ต้องเผชิญกับแสงแดดนะคะ หรือว่าฝุ่นแล้วก็มลภาวะทุกวันค่ะ อยากให้ได้ลองจริงๆค่ะทุกคนค่ะ หลอดเดียวนะคะ ดูแลผิวของคุณให้อิ่มฟูชุ่มชื้นขึ้นได้ทุกวันเลยค่ะ ลองเลยนะคะ